สรุปยอดขายรายเดือนนะครับ มาที่เมนูรายงานแล้วก็คลิกที่ เมนูย่อยสรุปยอดขายรายงานนะครับ ก็กดมาแล้วก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ก็สามารถค้นหาจากปีสาขาตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เราต้องการ ค้นหาของปีไหนมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดแสดงรายงานนะครับ มันก็จะ โชว์ให้เราดูนะครับ ว่าแต่ละเดือนสมมติเดือนมกราอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์ขึ้นมา ว่าเรายอดขายเท่านี้ยอดภาษีเท่านี้อะไรนะครับ ก็เป็นยอดรวม <coughs> ก็สามารถ พิมพ์รายงานออกมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะปริ้นเป็นไฟล์ Excel ก็ได้นะครับ นี่ครับปริ้นก็กดตัวสีเขียวนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดแล้วก็กด ได้เลยนะครับ